หลังจากที่เฮียไหว้ท้าวปู่เวสนะครับ ปู่เวสท้าวโชคดีกับท้าวปลดหนี้แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดความขนลุกขนลุกของเฮียสุดๆอย่าอย่าพลาดไม่พลาดอ่าตามหา เลขก็ต้องตามหาทุกวัดเอ้า เฮียจุดธูปท่านไว้นะครับผมไปไปไปชมครับไปดูก่อนเลยอ่ะไปครับผม สวัสดีครับวันนี้เฮียก็มาอีกวัดหนึ่งแล้วอยู่ใกล้ๆกันเลยกับวัดพังม่วงคือวัดเถนละวาดถ้าเฮียอ่านผิดนะเถนวาดหรือเถนละวาดนะครับ ขอแนะนำนิดนึงเลยใครที่เป็นหนี้อยู่นะครับณตอนนี้นะครับมีด้านหลังเฮียโอ้ยขนลุกมี ท้าวเวสสุวรรณอยู่สองท่านนะครับท่านหนึ่งถือกระบองเขาบอกว่าด้านโชคลาภขอท่านได้เลยอีกท่านหนึ่งถือกระดานชนวนนะครับผมเขาบอกว่า จะจะขอให้ปลดหนี้ได้ถือกระดานชนวนนะครับแล้วตอนนี้เฮียก็มีอ๋อน้ำแดงดอกกุหลาบแล้วก็ผ้าสามสีที่จะขอท่านแล้วก็มีตัวนี้ด้วยธูป นะครับเฮียจะขอขอด้านโชคลาภเสร็จแล้วก็จะขอปลดหนี้นะครับทีเดียวเลยณตอนนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนสถานที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีวัดเถนเถนวาดนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีห้วยน้ำซับนะครับเอ่อถ้าใครอยากรู้โทรถามเฮียได้นะครับผมเฮียสามารถที่ <laughs> จะบอกทางได้อยู่หรือ search Google เลยอ่า Google Map เลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆวัดพังม่วงนะครับถ้าวัดจุฬามณีไม่สามารถที่จะไปได้ปิดมานี่เลยเฮียขอแนะนำนะครับผมถ้ายังไงเฮงๆรวยๆสาธุและรวยไปด้วยกันครับสาธุ เป็นเด็กยังไงนะพี่
เขาเห็นอะ ไม่เด็กเด็กเด็กธรรมดาเขามากับแม่เขา
เห็นอะไรคะ
เขาเห็นท้าวเวสสุวรรณ
หรอ
ใช่แล้วเด็กมาจากกรุงเทพ
โห ก็หนูมารู้สึกว่า
คนลุกอะใช่
ขนลุกมากๆจริงๆแบบไหว้ท่านแล้วแบบรู้สึกแบบขนลุกอะ
แล้วไม่ใช่ท่านขนลุกนี่อยู่นี่นี่อยู่ใกล้นี่ยังขนลุกเลยอะ
ขนลุกคือคุยกับหนูเนี่ยนะขนลุกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทำไมรู้ถึงรู้สึกแบบขนลุกแบบสถานมาก
ขนลุก ขนลุกอะนี่ดูดีดูดีตั้งเลยอะใช่นี่ขนลุกเลยอะ
ใช่ไหมคะ อ่าหนูหนูคุยกับพี่หนูขนลุกนะ
ใช่
คือแบบ
พี่ดูดิหมดเลยอะหัวตั้งเลยอะ
ใช่ไหมสงสัย
ขนขนตั้งเลยอะ
สงสัยเราจะรวยไปด้วยกันแล้วเพราะว่า
สาธุ
เพราะว่าหนูมีเลขด้วยที่หนูจุดไม่ได้เดี๋ยวหนูให้ดูอ่าหนูจุดมาเมื่อกี้นี่เองหนูให้ดูหนูเพิ่งถูกมางวดที่แล้วสามตัวตรง
เหรอ โอ้ย โอ้สา